I swear to God, man, I'ma make it soon. Silence all the haters as they see us making moves. I do what I want, so I got nothing to prove. Staying motivated, teaching others what to do. I'm staying focused, my mind is so.
โดนโกงอีกแล้วฟังก่อนถ้าไม่อยากโดนโกงขอแนะนำเพจซื้อขายรหัสเกม RoV ที่มียอดไลค์มากกว่า 100,000 คน เปิดบริการขายเกมมานานกว่า 8 ปีเครดิตดีไม่มีโกง และเพจเปิดบริการตลอด 24 ชั่วโมง เพจนี้เลยครับแอดมินต้น TP7 ขายดีเกม RoV มี ID ได้จำนวนมากเริ่มต้นเพียง 50 บาทเท่านั้น ID โหด rank สูงมีให้เลือกมากมาย ใครที่ต้องการรหัสเกม RoV โหดราคาไม่แพงต้องเพจนี้เลยครับจะทิ้งลิงก์เพจไว้ใต้คลิปนี้นะครับผมสำหรับใครที่กำลังมองหาร้านเติมเกม RoV ราคาถูกได้คูปองคุ้มๆ แนะนำร้านนี้เลยครับ ร้าน Melo Top Up ร้านนี้รับเติมเกม RoV แล้วก็เกมอื่นๆอีกมากมาย ใช้เพียง Open ID ในการเติมเท่านั้น เติมไว เติมถูกปลอดภัยแน่นอน ใครที่สนใจสามารถคลิกลิงก์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ หรือถ้าใครสะดวกทางไลน์ก็สามารถแอดไลน์ไปได้เลยนะครับ @melo top up อย่าลืมใส่แอดนำหน้าด้วยนะครับ ก็สวัสดีครับทุกคนวันนี้เราก็มาอยู่ในโหมด COV กันนะครับผมแล้วฮีโร่ที่ผมใช้ในวันนี้ก็คือลิเลน่านะครับผมอย่างเคยนะครับในโหมดนี้ผมก็เข้ามาหาคอนเทนต์นะครับมันเป็นโหมดบันเทิงนะครับผมมันบันเทิงคนดูนะครับแต่ก็ลำบากคนเล่นนะครับผมแต่ก็ไม่เป็นไรนะครับผมก็สนุกเหมือนกันเล่นโหมดนี้นะครับแล้วก็โหมดนี้เราก็มักจะเจอกับพวก เม็ดทั้งหลายนะครับเม็ดม่วงเม็ดส้มแบบพวกมหาเทพนะครับผมเราก็จะเจอในโหมดนี้แหละ โอเค อย่างเกมเนี้ยจินน่าเลนกลางเนี่ยผมคิดว่าคนเนี้ยน่าจะติดเม็ดนะครับ เพราะปกติแล้วเนี่ยคนไม่หยิบจินน่ามาเล่น นะครับผมมันเป็นตัวที่คนไม่ค่อยเล่นนะครับ แต่เกมเนี้ยเดี๋ยวเรามารอดูตอนจบเกมแล้วกันว่าเขาจะเม็ดอะไรนะครับ ช็อตนี้เราเคลียร์เลนได้นะครับผมจินน่าเนี่ยดักอยู่แถวนี้เพราะว่าผมเห็นนะครับ แต่ว่าผมรีบเดินขึ้นไป gank บนเลยเพราะผมไม่ได้กลัวจินน่านะครับผมช็อตนี้มา gank หนึ่งทีนะครับผมก็ first blood ไปด้วยนะครับโคตรสวยเลยนะครับผมที่ผมกล้าเดินเนี่ยเพราะมันเป็นจินน่าแต่ถ้ามันเป็นคิกซี่เนี่ยผมจะเดินยากคิกซี่เนี่ยน่าจะยกผม skill หนึ่งก็ครึ่งหลอดแล้วนะครับผมลัมเบอร์เข้าไปใน red เรานะครับผมช็อตนี้ผมรีบเคลียร์แล้วผมรีบเดินเข้า red นะครับการเงินเราจะได้ไม่เสียนะครับ roam ยังไม่รู้ตัวเลยนะครับผมว่าลัมเบอร์อยู่ใน red นะครับช็อตนี้ ผม skill 2 skill 1ไป1 combo นะครับผมได้ red มานะครับผมไล่ตีลัมเบอร์นะครับเพื่อนยังไม่รู้ตัวแก๊กก็ยังไม่เดินมานะครับผม โอ้โห ผม stun โป๊ะโอเคแก๊กหลุดไปแล้วผมดูทรงยืนนิ่งอย่างเงี้ยทำไมมันไม่เดินวะ โอเคมันเดินละ เฮ้ย แก๊กเองก็นะ นาขอเสีย red ไปเลยว่ะทุกคนแต่ไม่เป็นไรนะ red มันอยู่ที่ผมเท่ากับว่า ตอนนี้คือผมก็จะเวล4เร็วนะครับผม เราเดินก่อน mage เขานะครับอาจจะดักตอดเลือดเขานิดนึงก็ได้นะครับผม เหมือนจะ skill ไม่ถึงนะครับผมลองดูนะครับโอเคได้แค่ skill 1โดนนะครับก็ได้ poke นะครับเดี๋ยวเรารอจินหน้าตรงนี้ก่อนเดินมาแล้วนะครับผมจัดไป1ชุดนะครับป๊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 บ ขอแล้วผมกระโดดเข้าไปเพื่ออะไร โอเคบอลไปจริงๆคือผมอยากจะใช้บอลด้วยแต่ว่า ผมจะโดดเฉียงอะคือมันก็ไม่ได้บอลไงก็เลยกระโดดเข้าไปตรงๆนะครับแต่จริงๆมันไม่ควรทำอะคือผมเจ็บฟรีเลยดูดิ คือต่อเลือดเขาไม่คุ้มเลยนะอุ้ยเขา flick ใส่ด้วยผมก็ต้อง flick ออกรอ skill หนึ่งมานะครับเดี๋ยวเราจะสวนนะครับผม โอเคสวนไป เขาลูกประคำสวนมาเหมือนกันว่ะทุกคน คือผมควรจะโดดขวานะครับแล้วก็ skill หนึ่งไกลๆอ่ะถึงอันนี้ผมก็โดดใส่กะจะแบบว่าทีเผลอไงแต่ว่ามันช้านะครับผมเขาสามารถกด skill หนึ่งได้ไวกว่าผมนะครับไม่ใช่ดิเขาต้องกดทันอยู่แล้วนะครับเพราะว่า คือมันเข้าไปในระยะเขาแล้วนะครับผมไม่อยากปล่อยให้ป้อมมัน deny ไงถ้าป้อมมัน deny อ่ะคือผมก็จะไม่ได้ตังค์ไงเพราะว่าผมยังไม่ได้จ่าย damage ใส่เขาเลยนะครับผมเมื่อกี้นี้ผมก็เลยแบบจ่าย damage ด้วยนะครับก็แลกกันไปนะครับถือว่า ก็ไม่ได้คุ้มเลยนะครับช็อตนี้ เมื่อกี้นี้ผมเห็นซินเนเทียเจ็บนะครับผมก็น่าอยู่ตรงนี้นะครับผมปั้งไม่โดนนะครับน่าจะ warp ไปแล้วมั้งสงสัย โอเคกดดันเอลสูนะครับผมน่าจะต้องโดดออกนะครับช็อตนี้ ได้บอลมานะครับผมโอเคปล่อยไป เดินกลับกลางนะครับผม แล้วก็ก่อนกลับก็แซวพี่จีน่านิดนึงตึ้มตึ้มออกไปนะครับผม หนึ่งเจ็บนะเพื่อนรอรอแล้วเดี๋ยวเราแซวอีกรอบนะครับผมหนึ่งไปปั้งเรียบร้อยนะครับเจ็บนะ เจนหน้าคุงหลวงพี่ นี่แน่ โยนลูกประคำใส่ผมป่ะ <laughs> เฮ้ยมันขึ้นไปเอานาคอสเราว่ะทุกคน รอ stun เอาโหเขาไม่ใส่ผมด้วยเขาหนีได้ว่ะ ตายเหอะ ไม่ตายจริงอะนาคอสไม่ตายจริง โอ้โหนาคอสตายเองด้วยโอ้โหจินน่าตัวนี้มันล่อซื้อดีว่ะทุกคน <laughs> หล่อเลี้ยวก็โดดเข้าไปนะครับผมจังหวะนี้ก็ไล่ลำระบำซูบุกิช็อตนี้ผมก็ต้องถอยนะครับผม stun ไม่โดนด้วยนะครับ อยู่ไกลเกินไปนะครับผม ลัมเบอร์มาขวานะครับโอเค skill หนึ่งไปให้โดน creep แล้วก็โดนฮีโร่ด้วยนะครับมันจะได้คุ้มๆนะครับผม ช็อตนี้เดินล่างนะครับ ผมไม่รู้ผมจะไปทันหรือเปล่าแต่ลัมเบอร์เนี่ยเห็นผมแน่นอนนะครับผม มันโดดว่ะ skill ไม่โดนนะครับไม่เป็นไรรอ skill หนึ่งนะครับโอ้ยดึงได้ด้วยนะครับผมช็อตนี้ก็หนึ่งไปนะครับผม เข้าไปเกา โหเกาไม่เข้าเลย ไม่ใช่แล้วต้อง flick แล้วทุกคนไม่งั้นเดี๋ยวผมตาย ถอยยาวโอ้โหมัน flick แน่นั่นไง flick จริงนะฮะ และมันโคตรคุ้มช็อตนี้ อ้าวเอลสูยังไม่กลับบ้านทุกคน ได้เลยเพื่อนอย่าเพิ่งกลับนะเอาอีกเคลียร์อีก เขาน่าจะ warp อยู่ในพุ่มนะครับผมเดี๋ยวผม skill 2 ulti ไป combo ไปเรียบร้อยนะครับผมคาพุ่มนะฮะ <laughs> นี่แหละหิว creep ใช่ไหมหิว creep ก็ต้องโดนลงโทษไปนะเอลสูเสียใจด้วยนะ โอเคเราต้องดันล่างยาวป่ะช็อตนี้เพราะว่าล้อเลี้ยวเนี่ยคือรับกลางเราแล้วนะ ก็เหมือน trade wave กับล้อเลี้ยวไปนะครับเดี๋ยวผมดันล่างปิด wave แล้วกันนะครับผม โอเคเผื่อจะได้ป้อมด้วยนะครับ คิดว่าน่าจะได้ป้อมด้วยนะครับผมสำหรับป้อมล่างนะ โอเคค่อยๆข่วนไปจึ๊บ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 นะครับผม skill หนึ่งมานะครับเพื่อนเรากำลังลากฉี่มาด้วยนะครับผมแต่ผมไม่สนใจนะครับผมตี สนใจหน่อยก็ดีนะครับ เรามา stun ขัดให้แล้วเพื่อน love เดี๋ยวเพื่อนก็จะด่าเอานะครับผมว่าทำไมไม่ไปช่วยนะครับผมจังหวะมันช่วยได้ก็ไปช่วยหน่อยนะครับ โอเคดันล่างไปนะครับผมเฮ้ย ผมเห็นแวบๆว่าเป็นเอลสูหรออ๋อไม่ใช่นะครับ นึกว่าเอลสูมันอยู่ตรงนกนะ ฉี่อยู่นะครับผม โอเคสวยแล้วนะครับผม ได้ป้อมล่างมานะครับเราเรียก warp กลับบ้านนะ ช็อตนี้เราเดินกลางก็เดี๋ยวอาจจะเดินขึ้นบนต่อเลยนะครับเพราะว่าป้อมบนเนี่ยมันยังอยู่นะครับผม เดินสะกดรอยตามพี่ลัมเบอร์ไปนะครับผมหวังจะเอา skill หนึ่งตอดเขาสักหนึ่งทีเขาดักเรานะครับอย่างเงี้ยนะโดนจริงนะครับผมดักจริงนะ เคลียร์กลางก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวเดินบนนะครับผม skill หนึ่งให้โดนหลายๆตัวอุ้ย มันมีฉี่ด้วยนะครับผมก็เลยต้องระวังเจนน่านิดนึงเพราะว่าผมเห็นฉี่จาก minimap นะ โอเค ถอยครับเดินเติมบนครับผม บนบวกยับเอลสูซูมอย่างนี้ถ้าเกิดลัมเบอร์ไม่เจอผมสามารถเข้าไป combo เอลสูได้นะครับผมช็อตนี้เข้าไป โอเค ยังรอดอยู่ยังรอดอยู่ยังรอดอยู่โอ้โหแต่มันได้ว่ะ แก๊กไม่มีดูดนะครับ ต้องเอาจีน่าไปโอ้โหเอลสูซูมโดนผมด้วย ถ้าซูมไม่โดนผมน่าจะรอดนะเพราะว่าผมมี ulti แล้วก็มี flick ด้วยอะแต่ว่าโดน damage เอลสูไป 1,200 ก็คือแบบจบเลย เดินมาเจอกับหลวงพี่อยู่ทุกคนหลวงพี่ผมว่า damage มาฝากนี่แหละเอาไป 1,000 เดี๋ยวมีอีกนะหลวงพี่อีกประมาณ2วิ1วิอะหลวงพี่เอาไปอีก 1,001นะหลวงพี่เอาไปเรื่อยๆนะครับ อยากได้บูอะแต่ว่าผมก็ระแวงฉี่เหมือนกัน ฉี่มันหายไปจากข้างล่างนะครับผม เกมตอนนี้ก็อยู่ในแบบทรงๆนะครับผมน่าจะรอ8นาทีนะครับมี Dark Level Up เกิดขึ้นนะครับผม Dark ขั้น2นะครับเพื่อจะเอาแบบ Dark ไปปล่อยใส่นะครับผม แก๊กดึงมานะครับแก๊กนี่ก็ดึงโดนแต่แท้งนะเพื่อนรู้สึกอะ โอเคถอยก่อนนะครับโอ้โหดึงไม่โดนจินน่าด้วย จินน่าตอนเปิด ulti นี่คือมันถึกมากนะครับผม ผมก็ไม่ค่อยได้เจอบ่อยนะครับสำหรับฮีโร่ตัวนี้นะก็เลยแบบตอนแรกก็พลาดไปนะครับผมไม่คิดว่าเขาจะถึกขนาดนั้นนะฮะ โอเคเราก็พยายามเคลียร์กลางนะครับเพื่อนเราตี Dark กันแล้วนะครับผมตามสูตรนะถ้าเกิดต้องการที่จะ โคตรเจ็บถ้าเกิดต้องการที่จะจบบ้านเนี่ยก็จำเป็นที่ต้องเอา Dark ไปล้อป้อมนอกนะครับผม Dark มันก็ให้ที่จะได้เปรียบกว่ามังกรนะถ้าเกิดแบบทีมเราได้เปรียบอะแต่ถ้าทีมเราเสียเปรียบผมก็แนะนำเป็น buff มังกรนะครับเพื่อจะเอา damage มาพลิก fight นะครับผม น่าจะได้ฉี่นะครับไม่น่ารอดเรียบร้อย bye bye ฉี่เพื่อน love แก๊กยังไงแก๊กตรงนี้แก๊กตรงนั้นตูดตรงนี้ <laughs> ตีแน่เอา damage มาฝากหลวงพี่ ผมนี่มี damage มาฝากหลวงพี่เสมออุ้ยพี่แก๊กดึงโดนก็เรียบร้อยดีครับโดนไปหนึ่ง combo นะครับผมหลวงพี่ เอาป้อมล่างไหมวัยรุ่น เราสะบัดหางรอแล้ว รอ creep เข้านะครับผม แล้วก็เข้าไปข่วนปับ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 เรียบร้อยนะฮะ ตอนนี้ป้อมเราก็ อยู่แบบ เสียไป2ป้อมนะครับผมแต่ฝั่งเขานี่คือไปเยอะแล้วนะครับ นี่นะ skill ไม่โดนอีก stun อะไรของผมเนี่ย มั่วจัดจัด <laughs> จ่าย skill ไม่ค่อยดีเท่าไหร่เลยนะครับผมเกมนี้แต่ไม่เป็นไรก็ได้ตอดนะครับผมตอดไปเรื่อยๆนะครับ นี่นะนึกว่ามันจะเข้ามานะครับนี่นะ โอ้ ไอ้อ้วนนี่ก็บังเพื่อนดีจริงๆโอ้โห flick ตูดเลยว่ะทุกคน สุดเกินเพื่อนเพื่อนแก๊ก ค่อยๆเล่นก็ได้เพื่อนโฟกัสป้อมอะ ถ้า flick ดูดต้องแบบ flick หลังป้อมอะไรเงี้ยจะดีมากไอ้เนี่ย โอ้เสียดายอุ้ยได้นะ ก็ได้นะครับก็ได้นะครับก็ได้นะครับสวยมากแก๊กทำดีเนี่ยนายดึงตัวพวกเนี้ยสบายเพื่อน เอลสูมันถอยก่อนนะถ้าไม่ถอยนี่ก็คือเจ็บนะเลือดหายไปประมาณ 80% ได้เลยนะครับผม กันป้อมดีนะใช่ไหมเนี่ยผมล้อเลยแล้วกันผมล้อเลยแล้วกันลิเลน่าเป็นตัวนึงที่ตีป้อมโหด นะครับผม อ้าวไม่มี creep โอ้โหโดนผลักด้วย ไม่รอดนะครับกดแข็งก็ไม่ได้กดนะโดน stun นะครับแต่ล้อเลี้ยวช็อตนี้ลำสวยมากนะครับผมแต่ล้อเลี้ยวก็บอกว่าไม่ไหวเหมือนกันก็ต้องแข็งแล้วก็หนีแล้วก็เลยพี่แก๊กดูดเรียบร้อยนะครับนาคอสยังไงเจียวสู่ flick ยิงและช็อตนี้ก็รอดนะฮะ ล้อเลี้ยวกำลังตึงอยู่นะครับผมจ่าย skill หนึ่งไปแบบรัวๆแล้วผมเดินก็มาโดน stun นะครับโอ้โหเกือบตุยเหมือนกันนะครับผมถ้าเกิดมันผลักผมอัดกำแพงได้คือผมตายแน่นอนนะครับ ล้อเลี้ยวก็ไปหวั่นแล้วนะครับผมเพื่อนเรากำลังตีมันก็อย่างเมามันนะฮะ แล้วที่ตรงนี้ยังไง โอเคเคลียร์กลางก่อนนะครับผม หลวงพี่กับมือปืนอยู่กันข้างบนนะครับแล้วมีน้องหลับอีกหนึ่งตัวนะครับผมไปก่อนเลยพี่ฉี พี่ฉีไปแล้วนะครับตรงนี้เหลือแต่พี่หินที่ยืนกันอยู่คนเดียวนะครับ ulti มานะครับผม stun ไปแล้วผมเข้าไปข่วนฟึบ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  ถ้ามันไม่พุ่งนะคือตายแน่นอนนะครับแล้วไอโอเราจะรอดหรือเปล่า flick นะครับผมช็อตนี้ตัวไหลนะครับโอ้อะไรอะไรนี่ อยู่ๆก็ warp เฉยเลยนะครับผม skill ใหม่ลิเลียน่าปะเนี่ย skill warp แล้วเลือดหายด้วย ไม่ค่อยอยากใช้เลย skill เนี่ย <laughs> ผมจะรั่ว โอเคกลับก่อน เหลือป้อมล่างแค่ป้อมเดียวนะครับผมแต่ว่าแบบหลอดเลือดนี่คือดำเลยนะ <laughs> สกิดทีเดียวก็น่าจะไปแล้วนะครับผมป้อมล่างเนี่ย แก๊กดึงมานะครับผมสุ่มแบบสุ่มโชคนะดึงแบบสุ่มโชค ช็อตนี้ยังไง ตามไปที่ล้อเลี้ยวดีกว่านะครับผมเพราะว่า ป้อมล่างมาหน่อยเดียวไงคือผมสามารถกระโดดเข้าไปเกาได้นะแต่ผมคิดว่านาคอสก็ทำการแน่นอนนะครับจังหวะนี้ไปแล้วนะครับผมเจตนาชัดเจนนะครับผมเข้าไปปล่อย dark นะครับแล้วก็เกือบตายนะครับผมนายก็เกินไปโอเคล้อเลี้ยวก็ได้ป้อมมานะครับผม โอเคช็อตนี้ก็น่าจะจบเกมนี่นะตีเข้าไปนะครับผม creep กำลังเข้าบ้านเขานะครับผม โป๊เข้าไปหนึ่งทียังไงช็อตนี้ฉีเดินมาเป่า และเอลสุโดนดึงนะครับผมโคตรสวย หลวงพี่ปล่อยลูกประคำมานะครับผมตัวเข้าไปข่วนแล้วข่วนอีกแล้วข่วนอีกแล้วข่วนอีกหนึ่งทีนะครับผมก็ GG นะครับผมเกมนี้ก็จบเกมไปอย่างแบบสวยงามนะฮะ โดยที่แบบว่า เรามีคนตายป่ะวะไม่น่ามีคนตายด้วยนะครับผม เรียกว่าจบเกมแบบ ขาวสะอาดนะฮะ <laughs> เลี่ยมๆ โอเคตอนนี้แต้ม COV ก็ 1,300 แล้วนะครับผม ได้ MVP มาด้วยนะครับผมเดี๋ยวเรามาดูทำ damage ไปเท่าไหร่นะครับทำ damage ไป 28% นะครับผมก็ถือว่ามาตรฐานสำหรับ mage นะครับ หุยเดี๋ยวนะ ผมเจอกับจินน่าอันดับหนึ่งของเซิร์ฟเวอร์เหรอเนี่ยโอ้โห โคตรดวงดีเลยว่ะทุกคน <laughs> คือถ้าเกิดสิ้นเดือนนี้คือเขาก็จะเป็นเม็ดส้มแล้วนะครับผมแล้วก็เป็นอันดับหนึ่งของเซิร์ฟด้วยนะครับผมโอ้โห ผมนับถือในความพยายามของหลวงพี่คนนี้เลยนะครับผม ฝั่งนู้นนี่คือมีเม็ดกันถึง4คนเลยนะครับเม็ดม่วง4คนนะครับผมอันดับ25อันดับ5แล้วก็อันดับ61นะครับฝั่งผมนี่ก็มีเม็ดม่วงคนหนึ่งนะครับฟ้าคนหนึ่งนะครับผมเขียวนี่ก็อย่าไปนับนะครับผมมันไม่ใช่เม็ดหรอก เขียวมันก็แบบใครๆก็ได้นะครับผมแต่เม็ดม่วงนี่ก็ยากหน่อยนะครับต้องเล่นเยอะนะครับผมกว่าจะได้เม็ดม่วงมานะครับผมก็โหถือว่าเกมนี้ก็ถือว่าผมแบบดวงดีนะครับผมได้เจอกับอันดับหนึ่งเลยนะครับผมได้ประมือกับอันดับหนึ่งของจินน่าด้วยนะครับแต่ว่าด้วยฮีโร่ที่มันแพ้ทางกันนะครับจินน่ามันเป็นตัวนอก meta อยู่แล้วมันเป็นเหตุผลที่ทำไมคนไม่ค่อยเล่นกันนะครับผมเพราะว่าตัวมันเนี่ย ไม่มี CC เลยนะครับผมไม่มี skill ช่วยเพื่อนได้เลยมันเป็นแค่ตัวไดตัวโถมเข้าไปนะครับถ้าเกิดโถมไปแล้วฆ่าได้ก็คือโอเคถ้าโถมไปแล้วฆ่าไม่ได้ก็คือระเบิดนะครับส่วนลิลิน่านี่คือเล่นค่อนข้างหลากหลายมี stun มี skill หนีจากจินน่านะครับผมจินน่าก็เลยเล่นค่อนข้างยากนะครับเกมนี้แล้วทีมผมเนี่ยยังเป็นลอเรียว offlane อีกนะครับผมซึ่งจินน่ามันสู้ไม่ได้อยู่แล้วนะครับผมแล้วเป็นนาคอสอย่างเงี้ยคือนาคอสก็หนีได้ไวโอมันก็กิ้งหนีได้แต่ไวโอก็น่าจะหนียากหน่อยนะครับก็กิ้งเดียวมีแก๊กดูดอีกนะครับผมจินน่าเกมนี้ค่อนข้างที่จะเล่นยากนะครับผมไม่แปลกนะที่เขาจะตาย7ตัวนะครับเขาเป็นตัวโถมนะโถมไม่สุดก็ต้องตายนะครับแล้วมันเป็นแบบ นั่นแหละทุกคนมันไม่ใช่ตัวใน meta นะครับตัวมันเลยไม่ได้เก่งขนาดนั้น นะครับผมแต่ผมก็ยอมใจเขานะเขาเล่นเป็นถึงอันดับหนึ่งเลยนะครับผมก็ปรบมือนะครับผมแปะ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  <laughs> โอเคสำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วนะครับผมแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมบ๊ายบายครับ